สวัสดีค่ะ อาการยังบ่ดีปานใดดอกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าพี่หญิงก็มาเอา มาเอาหุ่มต้นไม้ อันต้นกุหลาบค่ะ เพราะว่าอันคันบ่เฮ็ดมื้อนี้ก็ย้าน ย้านฝนมันตกแล้วมันสิบ่ได้เฮ็ดค่ะ ก็เสียงก็ยังแหบๆเป็ดๆอยู่ เดี๋ยวพี่หญิงอันเอาต้นรอบๆนี่มันออกก่อนนะพี่น้อง ไอ้ต้นหญ้าต้นหยังน่ะค่ะ นี่ล่ะ เป็นเศษไม้เศษหยังกะค่อยนั่น ลมวีวีวีอยู่มื้อนี้หากก็มีแดดนะคะ ตั้งแต่เช้ามาฝนตก แล้วหากก็มีแดดพี่หญิงก็เลยเออออกมารับแสงแดดก่อนนะ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านเนาะ อันมันก็เฮ็ดให้เฮาน่ะ ปวดหัวตึบตึบตึบ พี่หญิงก็เลยเอ้าออกมาอยู่ข้างนอกก่อนนะซั่นดอก เนี่ย มาเฮ็ดแบบนี้ล่ะให้อันว่าพี่น้องบ่มีไผเฮ็ดให้ดอก นอกจากตัดหญ้า เดี๋ยวคุณช้อนน่ะ เพิ่นก็สิตัดหญ้าให้พี่อิงล่ะ เฮ็ดไป พี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปหนึ่งคลิปสองก็ว่าไปเด้อ แล้วพี่อิงสิถ่ายเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานอันนี้พี่อิงไปพร้อมเด้อ อัน เดี๋ยวสิเฮ็ด เดี๋ยวพี่อิงสิเฮ็ดคลิปอันดูแลต้นไม้ให้เด้อค่ะเด้อ เอาว่าปุ๋ยเฮ็ดจั่งใดจั่งไอ้มันดูแลจั่งใดจั่งซี้นะต้นกุหลาบนะคะ อันนี้กุหลาบอยู่ทางนี้เนาะ เดี๋ยวพี่อิงเว้าให้ฟังเรื่องกุหลาบแล้วกัน กุหลาบอยู่ทางนี้ พอตั้งแต่เริ่มเดือนตุลาเป็นต้นไปเด้อค่ะ อ่า ช่วงเดือนตุลาเป็นต้นไปนี่กุหลาบสิเริ่มใบสิร่วงแล้วค่ะนะคะ แล้วเราสิปล่อยให้กุหลาบมันร่วงนะคะ เนี่ย หอมหอมพี่น้องจ๋า หอม อืม <laughs> คนงามก็ต้องคู่กับของงามๆเนาะค่ะเนาะ คนงามงามต้องงามอย่างมีอิหยังก็ <laughs> เพลงเขาว่าน่ะนะ ต้องคู่กับของงามๆเนาะ บัดนี้ อันเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย อันนี้มันเป็นพันธุ์ พันธุ์กึ่งเลื่อยเด้อค่ะ แต่ว่าพี่หญิงว่าสิไงมัน สิบ่ให้มันเลื่อยหลายนะคะ แล้วบัดนี้ พอ พออัน เดือนเดือนตุลาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ย ใบมันสิทิ้งใบมันสิร่วงเบิดเนาะพี่น้องเนาะใบมันสิทิ้งนี่คือเป็น ดอกไม้ที่อยู่ในเมืองหนาวเด้อค่ะ ดอกกุหลาบที่อยู่ในเมืองหนาวเนี่ย มันสิทิ้งใบคือว่า มันจะถึงระยะพักตัว แต่ถ้าอยู่บ้านเฮาเด้อ ถ้าอยู่บ้านเฮาถ้าในช่วงเดือน เดือนธันวาเออเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยนะคะ อ่า มันก็สิเริ่มจริง ๆ แล้วมันจะสิเริ่มบ่ออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณสิให้มันออกดอก มันสิเป็นการใช้งานต้นมันมากเกินไป มันต้องมีเว้นวรรคให้มันจากสองสองเดือนหรือสามเดือน ก็คือช่วงที่เราสิเด็ดใบมันออกให้เบิด แล้วก็ตัดดอกออกหมด บางคนน่ะเสียดายดอกอ่อนๆดอกหยังเนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่ อันพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะ ให้คุณตัดออกเลย เพราะว่ามันสิได้แตกออกมาใหม่นะคะ ในช่วงหน้าร้อน อยู่ทางนี้อ่าธรรมชาติมันสิซอยมันสิซอยตัวมันเองคือว่าหมายความว่า พอเดือนตุลาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย มันอีเริ่มหนาวเนี่ย ต้นไม้มันก็สิทิ้ง สิทิ้งใบ กุหลาบมันก็สิทิ้งใบ แล้วมันก็สิเหลือแต่ต้นก้างซางเป็นแต่หนามนะคะ พอช่วงหน้าหน้าร้อน มันก็สิแตกดอกเป็นแตกผลิใบออกมาแล้วก็แตกดอกออกมาด้วย มันก็จะทำให้ดอกเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ดอกมันสมบูรณ์ ถ้าอยู่เมืองไทยนะเราต้องซอยมันโดยการเด็ดนะคะ เด็ดดอกมันออกบ้างนะคะ เพื่อจะทำให้มันอุดมสมอดอกมันสมบูรณ์นะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนาะ เดี๋ยวพี่อิงสิค่อยๆเฮ็ดเป็นคลิปนะคะ เป็นคลิปการดูแลกล้วยไม้แน่ ดูแลต้นไม้ ด้วยการใช้นะคะ ด้วยการใช้อันปุ๋ยธรรมชาตินี่ล่ะ เดี๋ยวพี่อิงเช็คเบิ่งก่อนเด้อว่าจากนาที นะคะ ด้วยการใช้ปุ๋ยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพี่อิงจะพยายามเฮ็ดให้มันออกมานะคะ เป็นคลิปสั้นๆจากสามถึงหกนาทีให้ออกไปเมื่อนี้มานั่งคุยให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พี่อิงก็คงสิฝากไว้กับดอกงามๆตรงนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบายจ้า